คนนะครับผม
Check two low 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 check
ฝากด้วยนะครับ คนละหนึ่งใบแดงนะครับผมฝากด้วยนะครับตอน
Check check two low low
นี้ผมอยู่ที่ สามสิบห้าใบแดงแล้ว
Check check two low
สีอะไรนะ
Check check two two
ครับพี่เอาแขกเหรอเอาแขกสีน้ำเงินพี่
แล้วก็ฉากแรกของแนท
ฉากแรกก็เหมือนเดิมแล้วเราใส่ ใส่สีฉากแรกของเราใส่สีอะไรดี
เฮ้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 
ใส่สีอะไรดี ฉากแรกของเรา
แนทนั่นแหละ
เอาไหม โอรสก็ได้พี่
ฮะโอรส
สีโอรสได้แหละโอรสได้เดี๋ยวพี่ตังให้ใส่สีส้ม
โอรส น้ำเงินโอรส
ใช่ใช่ สวัสดีครับว่าไงครับว่าไงครับ
เฮ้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 
ก็คือ
เช็ค
มันทำไมวง
ฮะ
เฮ้เฮ้
มันวงเหรอ
ไม่ใช่เมื่อคืนเนี้ยเครื่องเสียงอะดีหมดเลยแต่เสียอย่างเดียว
เช็ค เช็คเช็คโล
ระนาดดังเกินไป
เช็คเช็ค
ระนาดดังเกินเกินแบบเกิน
one two เฮ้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 
เกินเกินเบอร์ไปมาก เกิน
ข้างหลังใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ที่ข้างหลังอย่างเดียว
ไม่ข้างหน้าเวทีอ่ะ
ที่มอนิเตอร์เหรอ
ใช่มันนำลิเกเลยเหมือนเขาเอาเขาเขาเขาเอาเขาเขาสะใจอ่ะ
เฮ้เฮ้เช็ค เช็คเช็คเฮ้
แต่มันนำลิเก มันไม่ละมุนหูพี่ เหมือนว่ามันมันได้ความมันแหละแต่มันไม่ละมุนหู
ข้างล่างเลยตรงมอนิเตอร์ไซส์ไซส์ฟิล
ซังไซฟิล์มไซฟิล์มแล้วมอนิเตอร์เลย
เฮ้เฮ้เช็คเช็ค
ดังไป พี่เบิร์ดต้องปรับไหม
เฮ้เฮ้
ขอบคุณครับสามสิบเจ็ดใบแดงครับ
ออกแข่งน้ำเงิน แล้วก็ถามเจมเจมกลับมาใส่สีน้ำเงินใหม่ เขาบอกว่าอยู่ แล้วเดี๋ยวรอนุ่นรอนุ่นก่อน
ใช่ สามสิบเจ็ดใบแดงทุกคนครับอีกสามใบแดงอุ้ยคนมาจากไหนเป็นพันเลยนี่ผมไม่ได้คุยกับคนเป็นพันมานานมากแล้วเนี่ย ไม่ได้คุยท่านผู้ชมเป็นพันมา นานมาก คิดถึงทุกคนนะ แวะมาดูพี่แนทกันบ้างนะทุกคน พี่แนทไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์แบบคนดูเป็นพันมานานมากแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณครับคิดถึงทุกคนมากเลยอ่ะ ขอบคุณครับต่อให้นุกเพิ่งลงไลฟ์ก็ดีใจครับ ต่อให้นุกเพิ่งลงไลฟ์ก็ดีใจครับผม คิดถึงครับคิดถึงน้องนาครับผมคิดถึงครับ มาหาพระเอกมามาหาพี่แนทกันบ้างนะทุกคน พี่แนทไลฟ์สดอยู่กับคนประมาณแบบ ห้าร้อย สามร้อยอยู่เป็นเดือนแล้วนะ ใช่ครับมาจากนุกนุกครับผม เพราะคนคนดูคนดูนุกเป็นเป็นเป็น เป็นพันอยู่แล้ว แต่มาหาพี่แนทบ้างนะพี่แนทคิดถึง ฝากคนละหนึ่งใบแดงด้วยนะครับ ตอนนี้พี่แนทอยู่ที่สามสิบเจ็ดใบแดงนะครับใครเอ็นดูพี่แนทอยากจะให้ระบบติงพี่แนทก็เชิญได้เลยนะครับตอนนี้อยู่ที่สามสิบเจ็ดใบแดงนะครับ ตอนนี้เอาให้ถึง เอาให้ถึงห้าสิบใบแดงก่อน ขาดอีกแค่สิบสามใบแดง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช่ครับพรุ่งนี้เจ้าภาพไม่ให้ไลฟ์ครับ ไม่ใช่ครับดำดงครับแต่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปปล่อยข่าวว่า เล่นเรื่องยุพราชสามนางเพราะว่า คุณแม่พิสมัยเขาก็เคาะมาว่าเล่นเล่นเรื่องดำดงครับ แม่พิสมัยเคาะมาว่าเล่นเรื่องดำดงครับไม่ใช่ยุพราชสามนาง นุ่นขึ้นมานุ่นยังบอกเลยว่าอ้าวไหนมีมีคนบอกว่าเล่นเล่นยุพราชสามนาง คือคุณไม่ควรถามแบบนี้อ่ะเข้าใจว่าแบบคุณพี่คุณคนที่ชื่อใกล้ว่าว่าไหนน้องนุ่นไม่ได้ไปเล่นด้วยกันคุณจะถามทำไมเพื่ออะไร ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปปล่อยข่าว ใช่ครับผมป่วยอยู่ครับอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สี่สี่สี่ สี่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  สายสาย สี่สี่สี่ สี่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  สี่สี่สี่ สี่สี่สี่ สี่ one two
ใช่ครับพรุ่งนี้ไม่มีอะไรครับเพราะว่าเจ้าภาพห้าม
check one two two
น้ำเงิน
check one two.
เจ้าภาพสั่งห้ามครับเพราะว่าเขากลัวว่า คนแถวบ้านจะดูทางไลฟ์แล้วไม่มาดูไม่มาดูหน้างานครับ เจ้าภาพสั่งห้ามครับเป็นคำสั่งจากเจ้าภาพโดยเด็ดขาดครับห้ามไลฟ์ โดยเด็ดขาด ครับผม
น้องดาอยู่ที่ไหนนะครับ คุณรัตนา อยู่ที่ไหนมาที่เวทีการแสดงด้วยนะครับ
ทุกคนตอนนี้ผมมีราคาอยู่ที่สามสิบเจ็ดใบแดงนะครับฝากทุกคนช่วยดันหน่อยได้ไหมครับคนละหนึ่งใบแดงได้ไหมตอนนี้สามสิบเจ็ดใบแดงเอาให้ถึงห้าสิบใบแดงก่อน อีกสิบสามใบแดงครบห้าสิบใบแดงทุกคนช่วยดันหน่อยได้ไหมครับ
Two.
ครับพี่จูทำงานสู้ๆนะครับ ตอนนี้นะอยู่ที่สามสิบเจ็ดใบแดง พยายามดันๆอยู่ สิบสามใบแดงครบห้าสิบทุกคนช่วยกันดันให้กับผู้กำกับใช่ครับสิบสามใบแดงครบห้าสิบทุกคนช่วยดันให้กับ ผู้กำกับคนนี้หน่อยนะครับฝากหน่อยนะครับ เอ็นดูกันหน่อยเด้อ ได้ค่ะขอบคุณนะครับมาเลยพี่จัดมาเลยครับ สวัสดีพี่ยุ้ย วันนี้ไม่มีไลฟ์พักผ่อนกันไปหนึ่งวันนะทุกคน ขอบคุณครับสามสิบแปดใบแดงแล้วครับ อีกสองใบแดงครบสี่สิบครับ ขอบคุณครับสี่สิบใบแดงแล้วครับพี่ๆอีกสิบใบแดงครบห้าสิบครับ ฮะ ขอบคุณครับพี่ พี่ไดซี่ ไม่เป็นไรดูของเก่าได้ครับผม สวัสดีพี่นาลีครับ ขอบคุณครับ สิบใบแดงครบห้าสิบแล้ว อีกสิบใบแดงครบห้าสิบแล้ว ครับพักหนึ่งวันเนาะ เป็นคำสั่งของทางคณะเจ้าภาพ เพราะถ้าเจ้าภาพไม่สั่งเราก็ไลฟ์อยู่แล้ว ขอบคุณครับสี่สิบเอ็ดใบแดงแล้วครับผมเก้าใบแดงครบห้าสิบครับ มีแค่เก้าใบแดงเท่านั้น เก้าเลขสวยเลยทุกคน อุ้ยขอบคุณครับใครเนี่ยขอบคุณครับให้มาเก้าใบแดงตอนนี้ห้าสิบใบแดงแล้วครับ ใครเนี่ย
เชียร์แบบแข่งเรือนะ
ฮะ
เชียร์แบบแข่งเรือเลย
เออ ขอบคุณครับห้าสิบเอ็ดใบแดงแล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ห้า ห้าสิบสามใบแดงแล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่นภัสสรครับตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบสามใบแดงครับ สี่สิบเจ็ดใบแดงครบหนึ่งร้อย ขอบคุณพี่อุ้ยครับขอบคุณพี่สมศรีครับพี่อุ้ยน่ารักมากเลย ข้าวยัง แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ ครับแม่ อะไรแม่ ครับ แล้วแม่งานแม่ได้เล่นเรื่องอะไรรอบเนี้ย เอาเห็นว่าแม่ช่วยจอไหมเหรอ ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบสามใบแดงนะครับทุกคนครับผมสี่สิบเจ็ดใบแดงทุกคนครบหนึ่งร้อยทุกคนช่วยกันด้วยนะครับ
Check check one two ทดสอบ Check one two ทดสอบ Check One two ทดสอบ Check one two two ทดสอบ เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ
ว่าช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่ดำดงกำลัง fever นะครับไม่ว่าจะไปจะไปไหนก็ตามมีแต่คนขอ
สามสี่ห้า สามสี่ห้า ทดสอบ สามสี่ห้าทดสอบ สามสี่ห้า
สวัสดีครับ
สา มสี่ห้า สาม สามสี่ ห้า
ครับ
ทีเดียว เช เฮ เฮ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสือสงครามก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่สนุกครับมีแต่คนชอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คสวัสดีครับ เช็ค
แต่หัวหิ้งที่สุดของเราก็คือดำดงนี่แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ check one สวัสดีครับสวัสดีครับ check one two เอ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 
สวัสดีครับพี่น้ำสวัสดีครับ ยังไง น่ากินมากเลยอ่ะอันนี้ของจริง น่ากินไหม
กินแล้วเพิ่งซื้อมาต่างหาก
อร่อยปะ
ก็อร่อยสิมันเป็นเจ้าดังอ่ะ
หน้าสดใสมาก
รู้ป่ะมันอยู่ใกล้ใคร
ไม่
ใกล้พี่หนึ่ง
เหรอ
เนี่ยปากพี่หนึ่ง สี่ข้อนสี่นครินทร์บ้านพี่หนึ่งเลย
เหรอ
อุ้ยทันแล้วว่าส่งมาจะส่ง
ส่งให้แน็กอะ
เดี๋ยวส่งให้แนทใช่ไหม
ส่งให้พี่แน็กแล้วพี่แน็กส่งให้ผม
ได้ เดี๋ยวส่งคลิปให้แนท
เดี๋ยวบอกครับคิดไม่ออกกลัวเลย เนี่ยนะป่วยมากเลยนะมาหนาวเขาเนี่ยกินยาไปสามเม็ดนะ
เดี๋ยวพี่แน็กก็ส่งให้หนู